แฟนๆ เจอแล้วสุขสบายดุจเจ้าหญิงไม่กลับมาเหยียบไทยอีก ชีวิตใหม่ที่เมืองนอก เอมี่ อาเมเรีย ทิ้งบ้านภูเก็ต หนีโทษตลอดชีวิตไปมีลูกอยู่ดูไบ เปิดภาพล่าสุด อดีตนางเอกดัง เอมี่ อาเมเรีย จาคอบจากละครธิดาวานร เจ้าของฉายาแม่มา พร้อมเปิดตัวแฟนใหม่ชาวต่างชาติ เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับอาเมเรีย จาคอบ ดีกรีมิสทีนไทยแลนด์ปี 2006 แจ้งเกิดจากละครเรื่องธิดาวานรในบทเอียวดี จนได้รับฉายาแม่มาแม่มาที่โด่งดังไปทั่วทั้งประเทศเลยก็ว่าได้ โดยเมื่อกลางปี 2561 เอมี่ อาเมเรีย ได้ถูกบุกจับพร้อมกับแฟนหนุ่มคาบ้านพักในคดียาเสพติด โดยแฟนหนุ่มถูกตัดสินจำคุก 25 ปี 4 เดือน 15 วัน ปรับ 750,000 บาท ส่วนเอมี่ อาเมเรียในฐานะจำเลยที่ 2 ถูกจำคุก 3 เดือน ปรับ 5,000 บาท โดยโทษจำคุกให้รอลงอาญาไว้ 2 ปี โดยต้องคุมประพฤติรายงานตัวทุกๆ 3 เดือนเป็นเวลา 1 ปี และบำเพ็ญประโยชน์ครบ 24 ชั่วโมง ภายหลังทางด้านเอมี่ อาเมเรียหนีออกนอกประเทศไปอย่างไร้ร่องรอย โดยในช่วงนั้นได้มีกระแสข่าวลือว่าเจ้าตัวได้หนีไปประเทศดูไบและเงียบหายไปนาน ล่าสุดทางด้านอินสตาแกรม เอมี่_ameria_Jacob ได้ออกมาโพสต์รูปภาพล่าสุด เอมี่ อาเมเรีย จาคอบ ให้ได้เห็นกันหลังจากที่หายไปนาน ซึ่งปัจจุบันเจ้าตัวได้มีแฟนเป็นชาวต่างชาติ ทั้งนี้ยังตรวจพบว่าอินสตาแกรมที่พบนั้นเป็นอินสตาแกรมแฟนคลับของเอมี่ อาเมเรีย และไม่ใช่อินสตาแกรมส่วนตัวของเอมี่ อาเมเรียแต่อย่างใด แสดงความยินดีกับคุณแม่มือใหม่ เอมี่ อาเมเรีย อดีตนางเอกชื่อดังจากเรื่องธิดาวานร ล่าสุดได้คลอดลูกคนแรกที่ต่างประเทศแล้ว มีสามีต่างชาติคอยดูแลไม่ห่าง เป็นภาพที่อบอุ่นเป็นอย่างมาก เอมี่ อาเมเรีย เป็นอีกหนึ่งนางเอกชื่อดังจากเรื่องธิดาวานร ผู้ที่สร้างวลีฮิตแม่มา จนช่วงนั้นกลายเป็นคำพูดติดปากของคนทั่วประเทศ และเป็นเรื่องที่แจ้งเกิดเธอ ให้มีผู้คนรู้จักเธอมากมาย หลังจากนั้นเธอได้หายหน้าไปจากวงการบันเทิงพักใหญ่ และได้กลับมาโด่งดังอีกครั้งกับข่าวถูกจับกุมดำเนินคดีเกี่ยวกับยาเสพติด และต้องอยู่ในเรือนจำเกือบปี ภายหลังออกจากเรือนจำ เธอได้ตั้งใจไปบวชชีปฏิบัติธรรมอยู่พักใหญ่ เพื่อเป็นการไถ่โทษ ขอโทษทั้งแฟนๆ และครอบครัว หลังจากนั้นชีวิตเธอก็ดำเนินมาดีขึ้นเรื่อยๆ พบรักกับแฟนหนุ่มชาวต่างชาติ ล่าสุดเอมี่ อาเมเรีย ได้มีการเคลื่อนไหวอีกครั้ง และเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างมาก เมื่อมีภาพของเธอกับลูกน้อยบนอก พร้อมกับภาพสามีที่คอยดูแลอยู่ไม่ห่าง เป็นคุณแม่ป้ายแดงเต็มตัวแล้วสำหรับสาวเอมี่ อาเมเรีย ในส่วนเพศหนูน้อยนั้น ทางด้านเอมี่ อาเมเรีย ยังไม่ได้แจ้งว่าหนูน้อยเป็นเพศอะไร หลังจากแฟนๆได้ทราบข่าว ต่างเข้าไปแสดงความยินดีกับเธออย่างล้นหลาม ขอแสดงความยินดีกับคุณแม่ป้ายแดงด้วยนะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงทั้งตัวเล็กและคุณแม่นะ